คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่ชี้แนะ ไม่แนะนำ ไม่สนับสนุน ไม่ส่งเสริม ห้ามเล่นการพนันเป็นอันขาด
สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้ ที่นี่วิถีชาวบ้านก็จะพาพี่น้องมาขอโชคขอลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนนะครับพี่น้องครับ ลุ่มน้ำห้วยทับทันนะครับพี่น้องครับกับปู่เทพเนาะ นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศโอ้ เป็นป่านะพี่น้องครับ อยู่ติดลำห้วยเลยพี่น้อง โอ้ยเขามาขนคิงลุกยาวๆเลยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศ ครับริมห้วยเด้อพี่น้องครับริมห้วยทับทัน เป็นต้นตะเคียน หลายสิบปี นะครับพี่น้องครับ ตามมาพี่น้องตามมานะครับ อยู่ติดลำห้วยทับทันเลยครับพี่น้องครับ บรรยากาศ โอ้ตามหาปู่ตั้งนาน ปู่มาอยู่ที่นี่เอง ตามมาครับพี่น้องครับว่าปู่แกทำอะไรอยู่ สวัสดีครับปู่เทพครับ
อ้าวเจริญสุขบ่าวเซงคาน ที่นี่วิถีชาวบ้าน
ครับผม
ไปไงมาไงเนี่ยตาม
ตามหาปู่เราจะให้ปู่พาหาเอาโชคลาภจาก
วันนี้ ปู่ที่อยู่ที่ ต้นตะเคียนทอง3ต้น ลุ่มน้ำห้วยทับทันเห็นน้ำตรงนี้ไหมเนี่ย รู้สึกเย็นไหมนี่
เย็น
เย็นครับเย็น
เย็นเจี๊ยบเลยปู่ครับ
ครับถ้า FC ร้อนก็มาปฏิบัติธรรมกับปู่เทพตรงนี้ลุ่มน้ำห้วยทับทัน ตรงนี้เป็นโค้งนะเนี่ย FC เป็นโค้งเรือสำเภาจะจมตรงนี้เยอะ
โอ้
เรือสำเภาโบราณเนี่ยจะจมน้ำตรงนี้
ขนคิงลุกเลยครับพี่น้องครับ
ครับแล้วก็แต่ก่อนตรงเนี้ยมันจะเป็นสะพานไม้โบราณเนี่ย
โอ้เป็นสะพานเก่าใช่ไหมปู่
ข้ามไป ใช่ข้ามไปเขตสำโรงทาบ แล้วก็จะเป็นดงตะเคียนหมดเลยแถวเนี้ย ดงตะเคียนหมดเลยก็เหลืออยู่ไม่กี่ร้อยต้นดอกแต่ต้นนี้น่าจะขลัง
โอ้สวยงามมากเลย
ครับปู่ก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดมาก็จะมาพักผ่อนเย็นๆตรงนี้
ถ้าปู่ไม่อยู่ที่สำนักก็
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ต้องมาอยู่ที่นี่นะปู่เนาะ
ครับมาตรงนี้เรื่อยๆแต่วันนี้ จะเอาหวยฝาก FC ช่องวิถีชาวบ้านยังไงก็สองช่องตามหาปู่เทพว่าจะมาข
FC ตามหาตั้งนานนะปู่
อแนวทาง
ครับ
ก็เลยบอกว่าเอ้า อย่างนั้นก็ตรงที่ปู่มาเที่ยวเล่นอยู่ในป่าเอาตรงนี้ก็แล้วกันตรงนี้พี่น้องเห็นน้ำมันหยดไหม
โอ้
พี่น้อง FC เห็นเลขตัวไหน คอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าน้ำมันตะเคียน
โอ้เป็นตัวเลขได้นะนี่
ใช่เนี่ยคือน้ำมันตะเคียน ต้นนี้เป็นต้น น่าจะเป็น100 ปีนะครับ
โอ
เป็น 100 ปีเป็นดงตะเคียนเก่า
้
ฝั่งนั้นก็เป็นตะเคียนเป็นตะเคียนหมด ส่วนนี้มีต้นตะเคียนหมดเลย ยังไงเรามาแล้วจะทดสอบดูเอาโชคลาภฝากต้อนพี่น้องวิถีชาวบ้าน
FC น้ำปูเนาะ
แล้วก็บ่าวเชียงคาน
ครับ
ดีนะหวยแม่นในถิ่นเกิดไม่ได้มา
ไม่ได้มา
สงสัยทำอะไรอยู่เนาะตอนนี้นอนไม่ตื่นแน่
<chuckles> ไม่เป็นแน่
มาเลือติดลูกค้าเนาะยังไงหากแม่นดูคลิปบ่าวเชียงคานอยู่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อ
ครับ
ตัวนี้พี่น้องว่าเลขอะไรยังไม่ได้ขอเลยขึ้นแล้วเนี่ย
ขึ้นแล้วโอ้
ใช่เนี่ยนะครับ
โอ้
นี่เลขอะไรเลข9บอกเลยเลขอะไร
9ครับปู่9
ตัวนี้เลขอะไร
ก็เลข8นะปู่
98สวยไหม
เออใช่ปู่เห็นตัวไหนครับผม
ยังเดี๋ยวให้รูปแป้งก่อน
เอาแปลงกันเนาะ
เดี๋ยวฉะนั้นจะให้จุดธูปเทียนก่อน
ก็ให้ปู่ทำพิธีก่อนเนาะ
ครับเลี้ยงน้ำเลี้ยงน้ำแดงก่อนมายังไงตรงไหนไฟมันถึงจะไม่ไหม้ป่าเอาขอดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณที่อยู่ตรงนี้เด้อได้รับรู้รับทราบด้วยว่าวันนี้บ่าวเชียงคานและที่นี่วิถีชาวบ้าน มาเยี่ยมเยียนแม่ตะเคียน และขอโชคลาภฝาก หากแม้นบุญกุศลมี
ครับ
ก็ขอให้3ตัวท้ายผลการเสี่ยงทายสลากกินแบ่งรัฐบาล
เข้าตรงๆนะปู่เนาะ
เข้าตรงๆ3ตัวท้ายและ2ตัวท้ายเนาะ
ครับผม
เข้าเต็มๆเลยบนล่าง
ครับ
ฉะนั้นพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับวิถีชาวบ้านและบ่อเสียงคานเนาะและเป็นกำลังใจให้กับปู่เทพด้วย
นี่ด้วยนะ
โอเคโอ้สุดยอดครับ
นี่ด้วยนะ
สุดยอดเลย
สักครู่สักครู่
สักครู่ครับพี่น้องครับ
สักครู่ครับ
จะมีเป็นที่ธูปมงคลที่ธูปเสี่ยงทายพี่น้องครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9พี่น้องผู้ใดอยากรู้ว่าปู่เทพคือหลักมันหลีอยู่แต่ผู้เดียว
คือมารีแต่ผู้เดียว
ใครเอาไม้ขีดมาด้วยโอเนี่ย
อ๋อ
จะให้เป็นผู้ใหญ่บ้าน สักครู่แป้งก็มีน้ำอบน้ำหอมก็มี
โอ้บรรยากาศร่มรื่นมากเลยปู่
มาธูปเทียนก็มีนะครับ
พร้อมทุกอย่างครับพี่น้องครับ
ของทุกอย่างพร้อมเลยครับอย่าเฝ้าไลท์เลยล่ะนี่
บรรยากาศก็ บรรยากาศก็ร่มรื่นดีมากเลย
พี่น้องถ้าแม่นฮ้อนมาปฏิบัติธรรมกับปู่เทพแล้วอาจจะได้โชคเด้
โอ้
วันนี้ไม่คิดไม่ถึงเลยว่าบ่าวเชียงคานและวิถีชาวบ้านจะตามตูดปู่เทพมาที่นี่จะได้
<chuckles> ตามปู่เทพมาเจอจนได้
เพราะมันเป็นยุคโทรศัพท์ครับรู้เลยว่าอยู่ตรงไหนโทรหากันได้ครับเบาๆสิพระพิรุณเอ้ย
ไปด้วยกันครับพี่น้องครับโอ้เขามาบรรยากาศโคตรคิงลุกฟูฟ้าเลยครับพี่น้อง วันนี้ก็จะ ปู่เทพก็จะพาพี่น้องมาขอโชคขอลาภจากเจ้าแม่ตะเคียน ครับพี่น้องครับริมน้ำห้วยทับทัน เป็นบรรยากาศร่มรื่นมากครับพี่น้องครับ
รู้สึกว่ามื้อนี้มีลมแฮง
ลมตกปกติจะไม่มีลมนะวันนี้ลมแรงมากเลย
ลมแรงมากเลยปกติจะไม่มีลม วันนี้ลมเลยลมแรงมากเลย
ลมแรงมากเลย ถ้าลมแรงก็จะปักแค่ธูป เทียนไม่จุด ถ้ามาตอนกลางคืนเนี่ยผมว่าป่าราบเลยครับ
โอ้ปลาลาบแน่นอน
ป่าราบแน่นอนเพราะว่ามันเป็นที่อาถรรพ์
ครับ
ตรงนี้ตายหลายร้อยศพนะครับตรงนี้นี่
เป็นเรือล่มใช่ไหมปู่
เรือล่มจมน้ำตายก็มีครับ รถตกสะพานตายก็มี
เป็นเรือสินค้าหรือเปล่าปู่หรือยังไง
ใช่ใช่
แต่ก่อนก็จะใช้เรือเนาะปู่เนาะ
ใช่
ในการ
ใช้เรือสัญจร ในการทำการค้าขาย
พี่น้อง รอลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ โอ้ลมมาแรงมากเลยพี่น้อง
ลมแห้งอีหลีมื้อนี้
ปู่กำลังจะจุดธูป้
โอ
ลมมาแบบ
มัน ปกติจะร้อนมากเนาะทุกวันเนาะแต่มื้อนี้ได้มีลม เออลมตึงๆได้ไหม
บรรยากาศมันให้ไงบ่าวเสียงคาน
โอ้
จะได้ เขาเรียกว่า FC บ่าวเสียงคานจะได้มีโชคมีลาภแล้วนี่
อืม
กับวิถีชาวบ้านนี่
สาธุปู่
เด้ออย่าแม่ต้นตะเคียนมาอยู่หลานก็มาขอเพิ่งบารมี
สาธุสลัดชังสเสนังสะพันธุงนะรินตังปริตานุภาโวสัทธาลัคตติภลิตวานเมตังสเมตาภทันตาอวิคาตาจิตตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจะรูเปสิลิสิขะละตาเตจันทลิเควิมาเน ทีเปละเทจาคาเมตลุวนาคาเนเคหะวัตตะกุเมเคเตภูมาจายันตุเทวาชลาทายวิสเมยัคขคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังโมเลวลาจนังสาทโวเมสุนันตุ สาธุข้าแด่เทพารักษ์ที่อยู่ณบริเวณลุ่มน้ำห้วยทับทันที่อยู่ตรงนี้ ดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณที่อยู่ตรงนี้รวมไปถึงดวงวิญญาณแม่ตะเคียน ที่อยู่ตรงนี้บัดนี้วันนี้ข้าพเจ้าปู่เทพแห่งสถานปฏิบัติธรรมทิพย์สถานปู่เทพวันนี้เป็นวันดีเป็นวันฤกษ์ดีที่นี่วิถีชาวบ้านและบ่าวเสียงคาน ขับมาเยี่ยมยามถามข่าวปู่เทพที่มานะครับพักผ่อนอยู่ตรงนี้ มื้อนี้เพิ่นอยากได้โชคลาภฝากพี่น้อง FC ผู้ที่อยู่ทางบ้าน ขอให้ดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณที่อยู่ตรงนี้นะครับจงโปรดประทานโชค
ครับ
ลาภ ให้กับ FC บ่าวเสียงคานและที่นี่วิถีชาวบ้าน
สาธุ สาธุปู่
นะครับ ในวันที่
2 พฤษภาคม 2567 ครับ FC ครับทุกท่านทุกคนครับ
ครับ วันนี้มีน้ำ1 ขวด
ครับ
มีน้ำแดงหนึ่งขวด
ครับ
มีธูปมีเทียน
ครับ
หากแม้นปังๆ แล้ว งวดหน้าผมจะพาพี่น้อง FC บ่าวเชียงคานและที่นี่วิถีชาวบ้าน เอาตอนกลางคืน
เออ
มันถึงจะมีบรรยากาศ
มันจะเคร่งขลังเนาะปู่เนาะ
วันนี้ถือว่าจุดเอาเลยนะครับ
ครับพี่น้องครับ
ย่างเข้ามาบริเวณน่ะขนคิง
ขนคิงลุกเลยแม่ปู่
ขนคิงลุกจาวๆ เลย
ขนคิงลุกซู่เลยพี่น้อง
แบบเย็นๆ เนาะ
ดูครับ เย็นๆ น้ำเดือดเลยครับ
โอ้ น้ำถึงขนาด
แรงไม่แรงไม่รู้ ดูเอาเองนะครับ
อากาศเย็นจ่อยๆ เลยพี่น้อง
ดูเอาเองนะครับ
ดันหลอดขึ้นเลยพี่น้อง
ขนาดอากาศร้อน กลายเป็นเย็นจ้อยๆ
แรงไหม
โอ้ แรงมากเลย
ธรรมดามันจะเดือดแป๊บเดียวนะ
ใช่ อุ้ย ไม่เดือดแล้ว
วิ่งขึ้นจุดๆ
วิ่งขึ้นเลย
สงสัยอยากกินน้ำแห้ง
แม่น
ผุดบุบเลย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ดูสิ มันเหนือธรรมชาติไหม
โอ้
ซูมใกล้ๆ ไม่ใช่ว่าพี่น้องเพิ่งไม่เคยเห็นนะ มันวิ่งขึ้นจุดๆ เลยนะเนี่ย
วิ่งขึ้น เดือดเลยนะปู่เนาะ
ครับ
โอ้ย ดูเดือดเลยพี่น้อง โอ้ เป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากเลย
แม่นบ่เซาง่ายดอกเจ้า ไม่ใช่แก๊ส ไม่ใช่ลมนะ วิ่งขึ้นได้ยังไง
โอ้
ถ้ากินอิ่มแล้วก็ให้โชคให้ลาภเอฟซีเด้อ
แม่นแม่น
ต่อไปสิได้กินฮอดหัวหมู ได้ฮอดซี้น ได้ฮอดแพรวาพุ้นใด ถ้าเข้ามานี่
ขอให้เข้าสามตัวปังๆ ฝากพี่น้องเอฟซี
แม่น
โอ้ นี่ก็สวย โอ้โห พี่น้องเห็นไหมครับ พี่น้องครับ ตรงกับ ยังไม่ได้เปิดป๋องแป้งนะครับ พี่น้องครับ แต่ปู่แกจะเห็นในต้นตะเคียนเห็นก่อนแล้วว่าตรงกัน
เห็นก่อนแล้ว
โอ้ ขนคิงลุกพี่น้อง
ตรงกับต้นนี้พอดีเลย
ตรงกับ โอ้ เป๊ะเลยพี่น้องครับ โอ้
บ่ได้สังเกต บ่ได้คิดว่าสิตรงกันเนาะ
ไม่ได้คิดเลย โอ้ ขนคิงลุกยาวๆ เลยพี่น้องครับ โอ้ เป็นไปได้ไง
มีเงินเหรียญบาทหรอกเจ้าไหม ไม่ได้เอามาด้วย
ไม่ได้เอามาครับปู่
มีไหม
พระเจ้าก็ได้มาบ่
บาทหนึ่งก็ได้ ซื้อก่อน ซื้อหวยเขา
โอ้ มันเป็นเคล็ดลับเนาะปู่เนาะ
ครับ
โอ้ ปู่บอกว่า
ซื้อเด้อนี่แม่ตะเคียน ขอซื้อหวยที่นี่แหละ ให้แม่ตะเคียนเอาไปทำบุญเด้อ เพราะว่าบ่าวเชียงคานกับวิถีชาวบ้านมีอยู่ 1 บาทนะครับ ฝากต้อนหวย หากแม่นนี่เด้อ ซื้อหวยกับคุณแม่ตะเคียนนะเนี่ย มีให้ 1 บาทเด้อ
เกี่ยวจะเอาไปไว้
ให้ปังๆ เด้อ เจ้าแม่ตะเคียน สามตัวตรงๆ
ไปฝากเอฟซีเด้อ
โอ้ย ลมแรงมากเลย ปกติทุกวันร้อน ใจแทบขาด วันนี้ทั้งลมทั้งหยังมาเลยพี่น้อง เสียงดังโคกๆ เลย บรรยากาศดีแฮะ นอนเว้นแล้วแบบนี้
รอสักครู่
มันจะขึ้นมาเองครับปู่
ครับ
ปู่กำลังทาแป้งต้นตะเคียนครับพี่น้อง ขอโชคลาภเนาะ
แต่เป็นเรื่องที่ว่าจะว่าบังเอิญหรือเปล่า ตอนแรกปู่ให้ดูเป็น 98 นะพี่น้องครับ ปู่ว่า 98 89
แต่ว่าเลขตัวนั้นก็ 98 ด้วยกันตัวนั้น
แต่ยังไม่รู้เลยว่าอยู่ในฝาแป้ง
ป๋องแป้ง
ป๋องแป้ง 98 เหมือนกันพี่น้องครับ ยังได้
โอ้ ก็แม่นแน่เลย
ตรงมากเลยครับพี่น้องครับ ตรงมากเลย
ตรงแฮงเลย
นี่ครับ เนาะ เป็นเรื่องที่แปลกมากเลยครับ
โอ้ ตรงนี้เลย
ไม่น่าเชื่อครับพี่น้องครับ ผมมีไฟ ผมก็ยังบ่ฮู้เลยว่า เห็นปู่แกะออกมาติดในต้น
เออ
ตัวเดียวกันเลยครับพี่น้องครับ ตัวเดียวกันเลย
ของข่อยก็เหลื่อมแต่ว่า เออ รอบแรกปู่เทว่าเห็น 8 กับ 9
เออ 8 กับ 9
เออ แต่ว่ากล้องข่อยเขาไกล มันเหลื่อมพี่น้อง พออยู่ในกระป๋องแป้งปู่ว่าเป็น
ลองลุ้นไปด้วยกันครับ
พี่น้องครับ 8 9 อีก ปู่ คือตรงกันแต่
รอธูปปู่ ปู่จะจุดธูปว่าจะตรงกันสามจุดไหม รอลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ ธูปมงคลเสี่ยงทายพี่น้องครับ ถ้าตรงกันมาจากตัวสองตัวนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่บ่แม่นบังเอิญกันแล้วกันนะพี่น้อง สงสัยเจ้าแม่ตะเคียนเราจะให้นะพี่น้อง
อันนี้ปู่กำลังจุดธูปมงคล ขอโชคลาภให้แม่ต้นตะเคียนทองครับพี่น้องเนาะ
ฝากได้ไหมปู่
เปลือกแข็งเนี่ย
โอ้ ได้ได้
เอารอลุ้นด้วยกันครับพี่น้องว่าเลขที่ตรงกันสามจุดบ่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญะเขตตัง โลกัสสาติ โอมแม่ตะเคียนทอง สติตะริปยะโพนชตุสวาหะ โอมแม่ตะเคียนทอง สติตะริปยะโพนชตุสวาหะ โอมแม่ตะเคียนทอง สติตะริปยะโพนชตุสวาหะ นี่กลายเป็นกำลังเริ่มกลายเป็นตัวเลขนะ
เออ แม่น
เดี๋ยวใจเย็นๆ เดี๋ยวมันจะ
ต้องดูไปเรื่อยๆ เนาะ
แต่ก่อนมันจะขาวหมดนะ ตอนนี้เริ่มกลายเป็นตัวเลขขึ้นมาแล้ว พี่น้อง FC ก็ดูเอากันแล้วกันว่าจะมาตัวไหนนะครับ เนี่ยมาแล้วเนี่ย อย่าจำนะ เดี๋ยวรอสักครู่ รอสักครู่ กินน้ำแดงเด้อ น้ำแดงยังเดือดอยู่ตลอดเลย
โอ้ย แสดงว่าแกกินตลอดเลย
พี่น้อง FC ท่านใด ตัวนี้เป็นเลขอะไร และตัวนี้เป็นเลขอะไร ดูเอานะครับ เนี่ยมาแล้วเนี่ย ดูเอานะครับ ดูมันจะตรงกันกับข้างบนข้างล่างไหม
ข้างบนก็เป็น 4 นะปู่ 4 มาแล้ว
แต่เนี่ย 8 ไหมเนี่ย ยังใจดีดู ใจเย็นๆ นี่คือเลขอะไร นี่คือเลขอะไร ดูเอาใจเย็นๆ นะครับ
โอ้ ชัดเจนเลย
4 มาแล้ว
ตัวนี้น่าจะเป็น 8 นะปู่นี่ 8 ชัดเจนเลยนี่
พี่น้อง FC ดูเอาก็แล้วกันครับ
นี่น่าจะเป็น 8
ปู่พูดให้ไม่ได้นะ ทำให้ได้แต่ดูเอาเอง แล้วให้วิถีชาวบ้านและบ่าวสิงคานไปอัปเดตให้พี่น้องดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ เราลุ้นว่า โอ้ ตัวนี้ 8
บ่เห็นเว้ย
48 บ่
แนมบ่เห็นเลย
โอ้ มีตัวเลขสวยหลายตัว
ขึ้นมาเลยนะครับของแท้ต้องเป็นอย่างนี้สิ
ขึ้นมา สวยมากเลย พี่น้องเห็นตัวใดแน่ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะพี่น้องเนาะ ถ้าเห็นตัวใด ตัวนี้น่าจะเป็น 8 8 แล้วมั้งเนี่ย 48 แล้วมั้งเนี่ย ธูปอะ ธูป
เอ้า 48 นี่นั่น ธูป 49 หรือ 48
โอ้ย ทำไมมันจะตรงกันแท้
เนี่ย เนี่ยใกล้มาก
48 หรือ 42 40 หรือจังได๋ 8
42 42 ครับ
42 ก็เป็น 8 ได้ด้วย
ธูปมงคล 42 ออกมาแล้ว
พี่น้อง FC ท่านใดเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ
คอมเมนต์ใต้คลิปเลย แต่ว่าแอดเห็น 8 เด่นมากเลยนี่
อยู่
ครับพี่น้อง เลขธูปเสี่ยงทายนะพี่น้องครับ 423 พี่น้อง ชัดเจนชัดแจ๋วเลย 423 สวยงามมากเลยพี่น้อง จุดธูปเสี่ยงทาย ธูปมงคล ให้แม่ เจ้าแม่ตะเคียนนะครับพี่น้องครับ โอ้ ชัดเจน ชัดเจน FC มักในกันบ่น้อพี่น้อง FC เห็นตัวไหนครับพี่น้องครับ แอดเห็น 357 พี่น้อง 357 เด้อ FC ให้เห็นตัวใดก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปไปเลยครับพี่น้องครับ แต่แอดเห็น 357
ถ้าเฮาตัดตัวนี้ออกก็ได้ ให้เป็น 3 เป็น 5 ก็ได้ เป็น 7 ก็ได้ แล้วแต่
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 แม่น
เพราะเลขมันมีสี่ตัวไง
ครับ
ตรงนี้เราก็ตัดออก ให้เหลือแต่ตัวนี้ เหลือตัวนี้ เหลือตัวนี้ เดี๋ยวใจเย็น อย่าเพิ่ง ใจเย็น
เรื่อย
พี่น้อง FC เห็นตัวไหนครับพี่น้องครับ ตรงกับเลขธูปข้างบนไหม หรือเห็นตัวไหนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย
37 แน่นอน ปู
ปูมานี่ปู มาเบิ่งในผมนี่ชัดเจนเลย นี่ 37 แต่ตัวนี้นี่เป็น 2 หรือเปล่าครับฝั่งนี้ แต่ว่า 37 ชัดเจนดี ชัดเจนแฮงนะ ดู โอ้โห เนาะ
37 ชัดแล้วพี่น้อง
ใกล้ธูปเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งครับ ใจเย็นพี่น้อง รอสักครู่
โอ้
ตามเห็นนี่ 37 ชัดแฮงเด้อ
ให้ธูปที่เราจุดให้หมดก่อนใช่ไหมปู่เทพ
ให้ธูปข้างล่างอ่ะ ห้าดอก เก้าดอก
โอ้ ให้หมดเลยใช่ไหม
ให้มันหมด มันหมดแล้วท่านก็จะไป คือท่านให้เลยแหละ ตอนนั้นแหละ คือสมบูรณ์น่ะนะ
พี่น้องเห็นตัวไหน แต่ว่าชัดเจนมากเลย 37 537 โอ้ ครับพี่น้องครับ ปู่กำลังพิจารณาอยู่ครับ ขอโชคลาภจากเจ้าแม่ตะเคียน โอ้ ตัวนี้อยู่ริมห้วยทับทันเลยเด้อพี่น้อง ริมห้วยเลย จะมีบริวารเกี่ยวพาราสีอยู่รอบๆลำต้นครับพี่น้องครับ เป็นต้นที่สมบูรณ์มากเลย
เอิ้นเครือหยัง
เริ่มแล้วครับปู่ครับ ว่าปู่ฟันธงตัวไหน
ถ้าพี่น้อง FC บ่าวเชียงคานและวิถีชาวบ้านชอบ 357 ท่านก็ ปู่ก็ไม่ขัดนะ แต่ความรู้สึกปู่ให้ตัวเดียวเม็ดเดียวด้วยได้
เม็ดเดียวเลย
ปู่ให้ 97 ตัวเดียว
โอ้ 97 เลย
97
ครับ ทำไมถึงว่ามี 97 ดูมือปู่นะครับ วิเคราะห์แล้วนะครับ
พี่น้อง
ตัวนี้มันน่าจะเป็น มันน่าจะแตก ตัวนี้น่าจะเป็น 9 เลยแหละนะครับ เนี่ยน่าจะเป็น 9 ตัวนี้น่าจะเป็น 7 นะครับ ในความรู้สึกปู่นะ
ครับ
ขอให้พี่น้องโชคดีในวันที่ 2 พฤษภาคม เลขที่ออกต้นตะเคียนทองที่ลุ่มน้ำห้วยทับทัน 97 และก็ 357 นะครับ
โอ้ สุดยอด
97 357 นะครับ
ครับ
โอ้ ฟันธงเรียบร้อย 97 กับ 357 ครับพี่น้องครับ
พี่น้อง
แล้วก็เลขธูปเสี่ยงทายธูปมงคลนะ 423 พี่น้องมักตัวใดก็จัดไปเลยเนาะปู่เนาะ
ครับ
ครับ โอเคครับ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะ ปู่ให้ ปู่เห็น 97 นะปู่เนาะ
97 เม็ดเดียว
97 เม็ดเดียวครับพี่น้องครับ แล้วก็ 357 นะครับพี่น้องครับ แล้วก็เป็นเลขธูปเนาะ 423 ครับพี่น้องครับ
น้อง FC วิถีชาวบ้านและบ่าวสิงคาน ท่านใดที่เลื่อนหรือผ่านมาเจอคลิปตะเคียนทองลุ่มน้ำห้วยทับทันที่นี่นะครับ ไม่ว่าท่านจะชอบ 357 หรือ 97 ก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่ดูช่องวิถีชาวบ้านและบ่าวสังขารอยู่ในขณะนี้ ขอจงมั่งมีศรีสุขครับ ถูกเลขประจำวันที่ 2 มกราคม วันที่ 2 พฤษภา
ครับ
2567 เนาะ
ครับ
หลังสงกรานต์นิดๆ นะครับ 357 97
ครับ
เม็ดเดียว 35 จะเป็น 39 ก็แล้วแต่พี่น้องจะชอบนะ เพราะว่าปู่ชอบเลข 9 แต่ปู่ไม่ชอบเลข 5
โอ้
ในความรู้สึกปู่ ธูปหมดแล้ว ขอฟันธงเลยนะครับ
ฟันธงเลยครับ ให้ปู่ฟันธงเลย
97 เม็ดเดียว
97 เม็ดเดียวเนาะ
ครับ ถ้าซื้อหลายตัวมันคงจะหลายตัว
ครับ
ถ้าหวยออกมา 357 อย่าโทษปู่นะ แต่ปู่ชอบ 97 พี่น้องกลับด้วยนะ 97 79 พันคูณพันนะครับ จัดไป สาธุครับ
หาลอตเตอรี่ไว้เลยนะปู่เนาะ
แม่น หาลอตเตอรี่ไว้เลย
สนับสนุน
พันคูณพันเด้อลอตเตอรี่นะครับ มีบ่นะครับ
ครับผม
คือสิมีนะครับ
แม่นครับ โอเค
พี่น้อง วันนี้วิถีชาวบ้านและบ่าวเสียงคาน มาตามแนวทางให้กับ FC นะครับพอดีเจอปู่เทพที่ลุ่มน้ำห้วยทับทัน
ครับ
ปู่เทพก็มาพักผ่อน เพราะอยู่สำนักมันร้อนซะเหลือเกิน
ครับ ครับ
นะครับ ผม ก็เลยมีน้ำแดงน้ำอะไรมาฝาก ก็เลยเลี้ยงแม่ตะเคียนซะเลย เอาโชคลาภให้กับ FC ผู้ที่อยู่ทางบ้านที่ไปหาตัวเลขไม่ได้
ครับ
ฉะนั้นถ้าชอบท่านก็จัด ถ้าไม่ชอบท่านก็ผ่านนะครับ
ครับ
สาธุทุกท่าน เฮงๆ รวยๆ ครับ
ครับ ขอบคุณปู่เทพมากๆ ครับ สวัสดีครับผม
ครับ